สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กันที่ Car Coffee ที่ม่อนจ๊อดนะครับ ก็วันนี้เราก็มาดูรถแปลกๆ รถสวยๆ จากทั่วภูมิภาคของเชียงใหม่นะครับ ก็มารวมตัวอยู่ที่งานนี้โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้มีใครมาบ้าง และมีคนดังๆมาด้วยนะ เขายอมลงทุนมาถึงจากกรุงเทพเลย แล้วก็แบบมีทั่วทุกภูมิภาคนะครับ ขึ้นมาที่เชียงใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงกันนะครับ เดี๋ยวผมพาทัวร์งานก่อนเลยดีกว่า
I will call you later. A little place secret for me. Later is where you take care of me. Oh no. It's where you take care of me. Oh no.
แล้วเจ้าโลสองคนนี้ก็คือไออ่องเจ้าเดิม นักมือกล้องตากล้องจำเป็น แล้วก็มนุษย์เมียสีภรรยาของเรานะครับ เนี่ยดียังดีไม่แก้ให้ ก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบว่าเป็นอาหารแล้วก็แบบมีแบบพวกเขาขายบูธจัดของกินอะไรเนี่ยแหละฮะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็มีเพลงบรรยากาศชิลๆนำเสนอดีๆก็คือพื้นแผ่นภูมิภาคตรงนี้นะครับ คือสวยมากนะม่อนจ๊อด คือผมเป็นคนเชียงใหม่จริงๆนะแต่คือแบบไม่เคยมาเอาตรงๆคือยังไม่เคยมาเลยด้วยนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่แบบว่า ได้เคยมานะคุณผู้ชม ในส่วนของตอนนี้คือโซนแบบโซนบริเวณตรงกลางนะฮะแล้วก็จะมีโซนด้านหลังสุด เดี๋ยวเราจะนำเสนอ2คันนี้ก่อนเลย โคตรสุดโคตรสวย Silvia S14 นี่ สวยชิบหายเลยคุณผู้ชม สวยมาก สีน้ำเงินแล้วคือเป็นแบบ ล้อน่าจะ Nismo ป่ะ แต่เหมือน TE อ่ะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะฮะ ใครรู้ช่วยพิมพ์บอกในคอมเมนต์ด้วยนะ สวยมากๆคันนี้ มาจากกรุงเทพนนทบุรี นี่ สวยมาก คือคลีนมากเลยนะ สวยมากๆ เหมือนเดิมๆเลยอ่ะคันนี้สวยมาก ไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผม สวยมาก เอามาอีกคันหนึ่ง GTR นี่ เท่สุดๆ ทะเบียนตรงรุ่นเลยนะ โคตรเท่ นะฮะ สวยมาก คันนี้เป็นล้อ Advan GT สวยมากๆ ภายนอกนี่คือแบบดูกริบกริบคมๆนะฮะ คือหล่อจากโรงงานอยู่แล้วอะไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มคือหล่อแล้วนะฮะ สวยมากอะ เนี่ยดูกระจังหน้า มีไฟด้วย คาร์บอนไฟเบอร์ด้วย สวยมากนะ R35 รถในฝันของผู้ชาย เราหลายๆคนเลยนะครับ สวยมากๆ เฟี้ยวมากโผล่มาอีกหนึ่งตำนานที่ทุกคนชอบสกายไลน์ไม่ควรพลาด นี่ไอ้กล่องนม ฮาโกซุกะ ที่เขาว่ากันว่ามันคือสกายไลน์ตัวรุ่นแรกสุดนะครับจากปิ้นมอเตอร์ คันจริง ตัวจริงของรถพี่ส้มนะครับ ล้อยังล้อเดิมอ่ะ สวยมาก นี่ข้างในเปลือยหมดเลยคุณผู้ชมเยโต้โคตรสวย นี่ข้างในคือแบบ รื้อหมดเลยอ่ะไล่เบา นี่ฮะ GT Skyline ตามต้นฉบับ นี่ มีชื่อด้วย 2000 GT สวยมากคุณผู้ชมคันจริงสวยมากฮะ รถคุณส้ม สวยมาก ถึงตัวแรงนะฮะ นักเลง3เกียร์ในตำนานนะครับ Mitsubishi Evolution นี่คันนี้สีแดง น่าจะ Evo 8 ใช่ไหม Evo 8 แหละ นี่ฮะ สวยมากนี่เห็นห้องเครื่องด้วย นี่คือสุดมาก เห็นห้องเครื่องเลย เห็นเครื่องด้วย สวยมากฮะ คันนี้ก็เป็น Evo 5 นี่โคตรสวยมีอันนี้ด้วยของใครเนี่ย ไม่กลัวไม่เหมือนของประธานโก้ แต่คือสวยมากนี่คุณผู้ชมข้างในฮะ เห็นกันเปล่าเอ่ยนี่ สวยมากข้างในเปลือยหมดเลย โคตรซิ่งครับโคตรซิ่ง สวยมาก มาชมกันอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่นที่ผมขับอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็คือ AE 92นะคันนี้ก็เป็นรถของรุ่นพี่ผมนะครับ ที่อยู่ลำพูนนะครับ ก็เป็นพี่มดนะครับ รถพี่มดนะคันนี้เป็น 92 เครื่อง 3S GTE นะครับ น่าจะเป็นตัว non air มั้งรู้สึกนะครับ แล้วก็เป็น swap หน้าเปลี่ยนเป็นหน้าทูโน่ Gen 1นะครับ เป็นเซนกินะครับผม นี่คือสวยมาก คือก่อนหน้านั้นผมยังไม่เห็นพี่แกแบบใส่ฝากระโปรงคาร์บอนเลยนะ ตอนนี้คือกลับมานี่คือแบบโคตรหล่อเลยนะฮะ ล้อเหมือนจะเป็นล้อสเปคเดียวกับผมเลยนะ แต่น่าจะเป็นวาตากว้าง 8 นะครับ หลังก็ 8 นะ ออฟ0ล้นล้นยื่นยื่นโคตรสวยคันนี้ผมอยากได้มาก หน้าเนี่ยคือหน้าทูโน่ที่ผมอยากได้มากๆครับ เป็นตัว pop-up เหมือน AE86 นี่ตรงนี้เขียน limited ด้วย limited Trueno นะฮะ สวยมากสวยมาก นี่คันนี้ เป็นเบาะเลวินหรือทูโน่นะฮะ พวงมาลัยนาดี้ด้วย จริงๆ คันเนี้ยมีข้างในรถพี่มดแกมีเป็นไมค์ดิจิตอลตรงรุ่นนะฮะ นี่มีซันรูฟด้วยนะ สวยมาก นี่ฮะ นี่สปรินเตอร์ทูโน่ ติดท้ายหล่อๆกันไปซูเปอร์ทูโน่นะฮะ เจอทักทายได้นะ ทะเบียนคันนี้แต่อย่าไปดันนะฮะ โคตรแรง และอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นรถของ พี่มดเหมือนกันนะครับ คันนี้เป็น E92 หน้าแวน คันนี้เป็นเครื่อง 4A GZE นะครับ เป็นเครื่อง Supercharge ก็คือเป็น 4A GE Supercharge นั่นแหละ แต่มันอยู่ในพวก MR2 อะไรนี้ แล้วก็จะอยู่ในตัว Levin กับ Tuno 92 นะครับผม โคตรสวยเนี่ย คันนี้หน้าแวน แต่คันนี้มันขับหน้านะฮะ แต่ใส่กระจังขับ 4 นะ แล้วก็มีไฟโคตรแรคัน ไฟแรมาก นี่เป็นไฟเหมือนไฟตัดหมอก pop-up ฮะ โคตรแรจะบอกให้คุณผู้ชมแล้วแม่งโคตรแพงด้วย เนี่ยโคตรยุ่นนะ โคตรยุ่น สกู๊ปดักลมยังเท่พูดเลย นี่ สวยมากฮะ สองคันนี้จอดอยู่ด้วยกัน เล่นเอาเลวินที่ทำแค่หน้าของผมตรงนู้น อายเลย <laughs> นะฮะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ โคตรสวยอยากจะบอกว่าอยากมาจอดถ่ายคู่กันมากนะครับ ก็มีเลวินต่างผมก็เลวิน มี หน้าแวนทูโน่โคตรหล่อครับผม เจอกันแน่ๆ
สุดๆนะฮะ ดูลายได้นะดูลายตรงนี้นะอันนี้คือคอลเลคชันเก่าโอ้โถถ่ายอะไรวะ นี่คอลเลคชันใหม่คอลเลคชันใหม่นี่เป็นไง เป็นไงนี่ MON JODD MON JODD you know ม่อนจ๊อด คอลเลคชันออกแบบแบบมินิมอลราคาแค่400 บาทเท่านั้นเอง มีแต่ไซส์ S M L XL จนถึง
2XL
3 XL
อ๋อ อ๋อ
มีสีดำกับสีขาวนี่
นี่
มีหมวกด้วยแต่หมวกเป็นคอนเซ็ปต์เก่า เราขายกันเสื้อตอนนี้เราขายกันเสื้อนี่คุณเห็นไหม03กับ22คืออะไรไม่รู้ ใส่มาทำไมก็ไม่รู้ ขายก่อน400 บาทนะ400 บาทที่ได้400 บาทนะครับเรียนเชิญสาวเจอคนหน้าบางคนละคนสวยนะ มาซื้อเสื้อกันตรงนี้นะ
บูธนี้เท่านั้น
คอกลมมันจะอยู่ตรงนี้แต่คอแข็งอยู่นี่ไว้
เข้าใหม่เลย นี่มีลูกสาวแล้วใช่ไหม ฮะ มึงเสียตัวตั้งแต่14เลยไงมึงรู้แค่นี้อ่ะ ตอนนี้18ไม่เหรอหน้าตา30แล้วเหรอโอ้ยังสวยขนาดนี้เลยฮะ
ตรงนี้นะครับก็เป็นรถของอาจารย์แก๊ปเหมือนเช่นเคยเดี๋ยวเราจะถ่ายรีวิวทีหลังแล้วก็รถพี่แมวนะครับ และนี่ก็ไอ้เฮียหมี่เพื่อนผมเอง แม่งยังมีชีวิตอยู่นะคุณผู้ชม หลังจากที่แม่งติดโควิดไปหลังจากที่แม่งเป็นโควิดรอบนึงแล้วแม่งก็ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนนี้ก็เพื่อนนางแบบนะไอ้เฮียแม่งเสียงแฟร์แม่งเต็มหน้าเลยยัดแม่นี่ก็โฟกนะที่เราถ่าย FC Type R ไปเมื่อไม่นานมานี้
โปรเจกต์เซอร์หลุยนะโปรเจกต์เซอร์หลุยตอนนี้ก็อัปเกรดต่อนะอยากไปตามไปดูได้
ใช่ เดี๋ยวไปดูกันนะตอนนี้เราก็มานั่งโง่ๆอยู่ตรงนี้ ก่อนสักระยะหนึ่งเพราะว่า พวกเราเมื่อยกันดูแต่ละคนเดี๋ยวโอ้โหเยี่ยของมันเต็มไปหมดเลย นี่ก็มาทำตัวสวยๆกับรูปแค่นั้นเอาลง Facebook แค่นั้นเอง <laughs> เสียงที่มานี่ก็เป็นเหมือนแก๊งฮาร์เลย์นะฮะแก๊งพวก cruiser กันมีพวกแก๊งฮาร์เลย์เดวิสันมีพวกไทองไทอัมนะฮะรถ Heritage Classic นะเต็มไปเลยนะก็เดี๋ยวรอดูนะครับเนี่ยดูดิคุณผู้ชมเนี่ยเห็นทิวเขาด้วยบรรยากาศดีมากๆนะคุณผู้ชมดูนี่ม่อนจ๊อดนะฮะ สวยจริงๆ
1 hour later.
ตอนนี้นะครับเราก็ย้ายมา อยู่ตรงบริเวณโซนงานนะจริงๆตอนนี้งานมันเลิกกันแล้วนะคุณผู้ชมผมก็ไล่เก็บ ภาพที่เหลือช่วงเย็นๆนะฮะตอนนี้ก็เป็นช่วงแสงหมดพอดี ดูฮะแสงหมดมากผมเลยย้ายเจ้าน้องไดโดมอนมาที่ตรงลานด้านหน้าเนาะซึ่งลานด้านหน้าจริงๆจะอยู่ตรงนู้นครับผมอยู่ตรงนู้นเลยแล้วก็มาถ่ายเรื่อยๆตอนนี้ก็เจอแบบพวกคณะพี่ๆจากทางสตาฟของ Car Coffee นะฮะรอบนี้ก็เยอะมากๆตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งแล้วเพราะว่าเขาเริ่มกลับกันแล้วนะดูข้างบนฮะนี่ดิข้างบนเขาคนก็เริ่มกลับกันแล้วนะ แต่จริงๆคนก็เริ่มกลับกันแล้วก็ตอนนี้ผมก็มานั่ง ดูบรรยากาศ นะแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูหนึ่งในรถในตำนานที่ตอนนี้มีแต่ราคาขึ้นแน่นอนคุณผู้ชมมาคือเป็นหนึ่งในรถที่ ผมอยากได้ตั้งแต่เด็กแล้วด้วยและปัจจุบันคือมันราคาเกินที่ผมแบบอยากได้ไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเป็นรถอะไรไปดูกันครับผมนี่ Skyline R34 นะฮะคันนี้สวยมากเขียวขี้ม้านะคุณผู้ชม สวยมากเป็นรถหนึ่งในรถในฝันของผมเลยนะซึ่งปัจจุบันผมก็ ค่อนข้างเอื้อมไม่ถึงแล้วล่ะ <laughs> สวยมากคันนี้คุณผู้ชมท่อลั่นมากฮะเป็นของอู่สกายแกลเลอรี่ ดูเสียง RB ดิคุณผู้ชม เสียงเพราะมาก สวยมากเยโดอยู่เข้าเฟรมเลยเนี่ย <laughs> โอ้สวยมากตัวจริงอย่างสวยคุณผู้ชม นี่ GTR แท้นะส่วนอันนั้น GTR เทียม <laughs> เหมือนกันใช่ไหมพี่ คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆ <laughs> อย่างสวยโอ้ ในที่สุดก็เข้าเฟรมด้วยกัน <laughs> เนียนเข้าเฟรมนะรถของเราโคตรเนียนเลย